ความที่เราเริ่มช่ำชองนะครับก็มีการแอบไปเล่นเกมนอกบ้าน ซึ่งตอนนั้นน่ะพ่อแม่เองก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยหายไป กับอะไร กลายเป็นว่าเรียนแบบลุ่มๆดอนๆนะครับผ่านบ้างตกบ้าง เพื่อน ตอบกลับผมนะครับตอนสี่ทุ่มที่ผมเล่นเกมเสร็จบอกว่า อ๋อเพิ่งออกมาจากห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือเสร็จ ครั้งนั้นเป็นวันที่ทำให้ผมหน้าชามากเลย สวัสดีครับผมโจ้ว่าที่ร้อยตรีทรงพลสงวนจิตพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดผมก็เป็นพนักงานอัยการเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วครับปัจจุบันอายุสี่สิบปีครับ ผมคิดว่ากฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราตลอดทุกวันอยู่แล้วตั้งแต่เราตื่นมาไปซื้อข้าวแกงนะครับการซื้อขายข้าวแกงเนี่ยก็เป็นสัญญาซื้อขายเป็นกฎหมายอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยกฎหมายจึงเป็นสิ่งที่อยู่กับเราเนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับเราทุกวันนะครับและกฎหมายเนี่ย เป็นการวางระเบียบของสังคม เพื่อที่จะทำให้สังคมเนี่ยสงบสุขพอเรามาเรียนกฎหมายเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย อำนาจหน้าที่ของอัยการนะครับ หนึ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องอำนวยความยุติธรรม ในส่วนที่สองนะครับ ปกป้องประโยชน์ของประเทศชาตินะครับส่วนที่สามนะครับก็คือส่วนที่พนักงานอัยการเนี่ย คุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนทั่วๆไปนะครับดังนั้นหน้าที่ของอัยการเราเนี่ยจึงช่วยสังคมและประเทศชาติสูงมากเลยครับแต่ว่าบางทีหลายๆคนยังไม่รู้จักอัยการเท่าไหร่ครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมนะครับ ผมอ่ะก็เป็นคนกรุงเทพเลยครับ ก็มีพี่น้องรวมผมด้วยเนี่ยสามคนเป็นลูกชายหมดเลยนะครับผมเป็นลูกชายคนกลาง การเลี้ยงดูของพ่อแม่ผมเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยนะครับอิสระเลยก็คือว่าให้ ดูแลกันเองระหว่างพี่น้องนะครับพี่น้องทั้งสามคนเนี่ยก็จะรักกันมากเลยแล้วก็จะมีพี่ชายที่เป็น ตัวอย่างนะครับว่าเรียนได้ดีนะครับเราก็จะเห็นพี่ชายเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็จะตั้งใจเรียนตาม เช่นเดียวกันถ้าเราจะไป เอ่อเล่นไปอะไรก็จะไปกันกับพี่น้องนะครับ จุดเริ่มต้นของการเล่นเกมของ ผมนะครับแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็คือว่า เราเนี่ยก็เห็นว่าบ้านเพื่อนเนี่ยครับมีเกมเล่น เราก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าเออถ้าเราสามคนพี่น้องนะครับ มีผลการเรียนที่ดีเนี่ย นะครับก็ขอให้พ่อแม่เนี่ย ช่วยซื้อเกมให้ จนเมื่อผลการเรียนของเราสามคนพี่น้องนะครับ ออกมาได้ผลดีนะครับพ่อกับแม่ก็ซื้อให้จริงๆนะครับ แล้วเราเนี่ยก็มีการเริ่มเล่นเกมกันตั้งแต่แรกเลยนะครับเเครื่องเกมเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเครื่องเกมแบบ Family ก็เล่นเกมต่างๆนะครับสมัยนั้นก็เกมคอนท่าเกมอะไรกันมานะครับ โดยที่มีเงื่อนไขนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเล่นเกมแล้วเนี่ยเกรดการเรียนของเราทั้งสามคนจะต้องไม่ตก ด้วยความที่ชอบเล่นเกมนะครับ เราก็เลยตั้งใจเรียน นะครับ แล้วก็สอบได้ที่หนึ่งกันหมดเลยนะครับทางบ้านนะครับแล้วก็จะได้เล่นเกมเนี่ยก็เป็นสิ่งจูงใจอย่างหนึ่งที่ตอนนั้นน่ะ เหมือนเราได้ของแลกเปลี่ยน นะครับ ตอนนั้นก็เริ่มเล่นเกมกัน แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีวินัยว่าพ่อแม่ให้นอนสามทุ่มนะครับนั้นเวลาที่เราเล่นได้จริงก็อาจจะแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมง จากการตัดสินใจของพ่อแม่ที่ซื้อเกมให้เนี่ย ก็คงเป็นสองจุดว่าลูกการเรียนดี นะครับ ก็ให้เป็น รางวัลตอบแทนนะครับ สองคือพ่อแม่มองว่าถ้าออกไปนอกบ้านเนี่ยไม่รู้ลูกจะเจออะไรกับอะไรบ้างพ่อแม่ก็มองว่าอย่างน้อยเล่นเกมอยู่กับบ้านเนี่ย มันก็ยังเห็นอยู่ในสายตา นะครับ พอหลังจากประถมไปแล้วนะครับ ที่บ้านเนี่ยก็ยังคงเล่นเกมกันมาตลอดนะครับ ก็จนมัธยมเนี่ยเพราะว่าเหมือนคนเล่นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีอาการติด โดยมีการเล่นหนักขึ้น เพราะพอเราอยู่มัธยมเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้น มีความ กล้าพูดกล้าเถียงมากขึ้นนะครับ มีการ เล่นมากกว่าที่พ่อแม่อนุญาต
เมื่อช่วงวัยเด็กนะครับที่ ผมกับพี่โจ้เล่นเกมด้วยกันนะครับสมัยนั้นก็ตั้งแต่ช่วงประถมจนถึงมัธยมนะครับก็มีการเล่นเกมก็จนถึงช่วงมัธยมต้นตัวผมก็เลิกเล่นเกมแล้วนะครับแต่ว่าพี่โจ้เนี่ยก็ยังมีการเล่นเกมอยู่ ก็จากที่สังเกตนะครับก็จะเห็นว่าพี่โจ้เนี่ยเล่นเกมค่อนข้างหนักครับในช่วงตั้งแต่ม.ปลายแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับ การเล่นเกมระยะยาวของเขาก็ เท่าที่เห็นก็คือต้องนอนดึกนะครับแล้วก็ มีเวลาอ่านหนังสือน้อยนะครับ
ผลเนี่ยก็ทำให้เกรดหรือผลการเรียนเนี่ยก็ตกลงไป ในระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน แต่ด้วยด้วยความที่เราคิดว่าเราเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะครับ ความที่เราเริ่ม กากันช่ำชองนะครับ ก็มีการแอบไป เล่นเกมนอกบ้าน เพื่อจะที่จะได้ไม่ต้องโดน พ่อแม่กำชับว่าให้เล่นแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ พ่อแม่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราไปเรียนหรือไปทำอะไรนะครับ โดยที่ร้านเกมแถวบ้านเนี่ยก็มีเกมให้เลือก มากกว่าที่เรามีที่บ้านอีกนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนเปิดโลกว่าเฮ้ยมีเกมหลายประเภทให้เราลอง มี จอยมีเครื่องดีๆ มีจอทีวีใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ยิ่งติดอาการเล่นเกมหนักขึ้นไปอีก ความรุนแรงของการติดเกมเนี่ยมันก็ เพิ่มขึ้นตามสังคมตามอายุตามอะไรต่างๆ
ก็พฤติกรรมเล่นเกมมากนะคะ หรือว่าเข้าข่ายที่เรียกว่าติดเกมเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วในช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ถือเป็นช่วงวัยที่มีความเสี่ยงสูงกว่า เนื่องด้วยหลายๆสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เขาจะค้นหาสิ่งใหม่ๆต้องการการตอบสนองต้องการรางวัลต่างๆนะคะ ดังนั้นเกมเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ตอบโจทย์เขาก็คือให้รางวัลได้เร็ว รวมทั้งกลุ่มเพื่อนอีกด้วยค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงกับการเล่นเกมของวัยรุ่นสำหรับผลกระทบจากการเล่นเกมนะคะเนาะ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยหมอคิดว่าเราเราสามารถมองได้ทั้งมุมบวกและมุมลบเนาะจริงๆมุมบวกของเกมก็มีมากมายเลยทั้งให้ความบันเทิงให้ความผ่อนคลายเนาะซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องแรกๆที่เด็กและเยาวชนสนใจจากเกมแต่ในผลเสียในแง่ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือมีมากเช่นกันไม่แพ้กับประโยชน์เนาะก็มีผลกระทบทั้งกับร่างกายจิตใจแล้วก็สังคม สำหรับร่างกายก็มีผลกับทั้งความ ไม่สบายตัว ความเมื่อยล้าการอดนอนกับจิตใจก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลสูงขึ้นอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้ที่เกิดจากความไร้คุณค่าจากการพ่ายแพ้หรือสูญเสียจากเกมนะคะรวมทั้งด้านสังคมเองก็ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นน้อยลงหรืออาจจะมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างที่เกิดความรุนแรงตามมาค่ะ
อาการติดเกมหนักขึ้นนะครับส่งผลเสีย กับเรื่องเรียนเห็นได้ชัดเลย จากที่เคยเรียนอันดับต้นๆของห้องก็ร่วงมาเป็นที่สิบที่ยี่สิบผลเสียสุดท้ายเนี่ยทำให้ ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับก็คือ ทำให้ไม่มีสมาธิในการเรียนเพราะอยากไปเล่นเกม นะครับทำให้ไม่มีสังคม แล้วก็กับพ่อแม่ครอบครัวเนี่ยก็มีเวลาให้น้อยลง พอหลังจากมัธยมผมก็ เข้าที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งเป็นมหาลัยเปิด ก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยมีเสรีภาพใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่ได้เข้าเรียนเลยนะครับ ก็ เล่นเกมเกือบตลอดนะครับ อาการ ติดเกมของผมตอนนั้นเนี่ยก็คือต้องเล่นทุกวันเฉลี่ยนะครับผมจะเล่นเฉลี่ยทุกๆวันก็ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่มีเกมใหม่ๆออกมานะครับ บางวันเนี่ยเล่นจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะก็มีผลต่อ การเรียนสูงมากเลยเพราะว่าแทนที่เราจะตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือเนี่ยนะครับเราก็ หันไปเล่นเกมซะส่วนใหญ่ครับช่วงนั้นก็ เลยเป็นช่วงที่ ติดเกมหนักที่สุดละครับ ในช่วงสมัยที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ย อาการติดเกมเนี่ย บางทีพ่อแม่ไม่ได้รู้นะครับเพราะว่าท่านเห็นเราออกจากบ้านเนี่ย ท่านก็คิดว่าเราเนี่ยไปเรียนหนังสือ นะครับแต่จริงๆเนี่ยเราก็ไปขลุกอยู่ร้านเกมหรือไปเรียนหนังสือจริงๆแค่สองชั่วโมงนะครับอีกสิบชั่วโมงเนี่ย เราอยู่ร้านเกมกลายเป็นว่า เอ่อเรียนแบบลุ่มๆดอนๆนะครับผ่านบ้างตกบ้าง
ช่วงที่เห็นติดเกมหนักนะครับก็คือช่วงมัธยมปลายแล้วก็ช่วงมหาวิทยาลัยนะครับมหามหาวิทยาลัยเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดครับ ซึ่งพอเข้ามหาลัยแล้วเล่นเกมเยอะเนี่ยก็ทำให้ตัวผมเองก็รู้สึกกังวลเหมือนกันครับ กังวลเรื่องทั้งผลการเรียนนะครับเพราะว่าการเรียนที่มอรามในคณะนิติศาสตร์เนี่ย เป็นการเรียนที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ต้องอ่านหนังสือเยอะนะครับก็เป็นห่วงพี่เหมือนกันว่าจะเรียนไม่จบหรือเปล่านะครับ
ในช่วงที่ติดหนักเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้อง เลิกเล่นเกมหรือเพลาการเล่นเกมลงแล้วเนี่ยก็คงเป็นช่วงที่เราเริ่มเห็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ย จบก่อนเรา เริ่มไล่เราขึ้นมาหน่วยเก็บหน่วยกิตไล่เราขึ้นมาแล้วแล้วเราเป็นรุ่นพี่เขาเนี่ย เรายังไม่จบเลยนะครับเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราคงต้องทุ่มเทกับการเรียนเต็มที่ จนสุดท้ายเนี่ย เราก็สามารถจบได้ภายในเกณฑ์นะครับสี่ปีก็คือไม่ทะลุไปห้าปีหกปีนะครับก็รู้สึกว่า เออเป็นเพราะเราหันมาให้เวลากับการเรียนอย่างเต็มที่ พอหลังจากจบมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์ได้เนี่ย เราก็ต้องไปเรียนที่สำนักฝึกอบรมแห่งเนติบัณฑิตซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเรียนเนเนี่ย จะต้องเรียนหนักนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็เริ่มมีเกมที่บ้านนะครับก็คือเกมคอมพิวเตอร์แบบที่เรียกว่าเกมควบคุมทีมฟุตบอลหรือ เอฟ เอ็ม Manager ซี เอ็ม Manager ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็แอบเล่นในห้องนอน ตีหนึ่งตีสองนะครับอยู่ เป็นเกือบ ครึ่งปี ผมก็รู้แล้วว่าผมเนี่ยไม่มีสมาธิเลย แล้วก็จำชื่อนักฟุตบอลได้หมดแต่จำ มาตรากฎหมายอะไรเนี่ยไม่ได้เลย ผมเลยเริ่มรู้สึกแล้วว่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ผมเรียนเนติบัณฑิตไม่จบแน่ ผมก็เลยตัดสินใจที่ เด็ดขาดเลยเหมือนเหมือนเลิกยาเสพติดอะครับ ก็คือ ลบ เกมทิ้งให้หมดเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เป็นเรื่องแปลกมากคือ มันไม่สามารถที่จะลบเกมออกจากเครื่องได้ ตอนนั้นมือผมเนี่ยสั่น สั่นเหมือนคน ที่จะของที่มันรักที่สุดไป นะครับสั่นเหมือนคนติดยาเลย
สำหรับปฏิกิริยาของคนที่มีภาวะเสพติดอะไรบางอย่างนะคะ มันจะเกิดวงจรอยู่แล้วเนาะเช่นเริ่มใช้มากเล่นเล่นเกมมากจนกระทั่งเกิดผลกระทบคนเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามก็จะรู้สึกได้ว่าอยากจะลดเลิกเกมลงแต่วงจรนี้มันก็อาจจะไม่สำเร็จบ่อยๆครั้งเช่นลึกอยากจะลดการเล่นเกมลงแต่ว่าความต้องการหรือความสนุกความตื่นเต้นที่เกิดจากการประสบการณ์เดิมเนี่ยมันยังกระตุ้นให้กลับไปใช้อยู่เนาะเช่นพอเราจะลดหรือจะเลิกปุ๊บมันจะเกิดอาการถอนขึ้นมาเพราะฉะนั้นจริงๆอาการที่คุณโจ้เล่ามานะคะหมอคิดว่ามันก็ตีความได้ว่าเป็นอาการถอน แม้ว่าอาจจะยังไม่ทันได้ลบด้วยซ้ำจะแค่แค่คิดถึงแค่ว่าจะไม่ได้เล่นสิ่งนี้ละเออจะแบบถูกแยกออกไปจากสิ่งที่เขาชอบเนาะมันก็เกิดอาการทางกายที่ออกมาว่าไม่ไม่สะดวกไม่สบายใจไม่สบายกายขึ้นมาได้
ตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องปรึกษากับน้องชาย นะครับว่าให้น้องชายเนี่ยมาช่วยลบเกมจากเครื่องคอมพิวเตอร์ผม นะครับเพื่อที่ผมเนี่ย จะได้มีสมาธิกับการเรียนนะครับเพราะผมบอกได้เลยว่าเกมเนี่ยดึงสมาธิดึงเวลาดึงสมองผมไปเนี่ย เกินกว่าครึ่งหนึ่ง นะผมก็เลยรู้ว่าเออผมก็ต้องตัดส่วนนี้ออกไปนะครับก็เลย ได้น้องชายเนี่ยมาลบเกมให้ ซึ่งพอน้องชายลบเกมให้เนี่ย ผมก็เลยเหมือนไม่มีเครื่องมือไม่มีเกมเล่นละ ครับผมก็ตั้งใจเรียน จน ผ่านเนติบัณฑิตไป ครึ่งหนึ่งนะครับก็จะมีช่วงปิดเทอม ผมก็เลยโหลดเกมมาเล่นใหม่ <laughs> เพราะว่าช่วงปิดเทอมแล้วก็เออจะได้ ให้รางวัลกับตัวเอง
สมัยเรียนเนติบัณฑิตนะครับก็เคยมีคุยกันเรื่องลบเกมนะครับจริงๆก็เราก็ลบลบ ลงลงใหม่หลายรอบนะครับสุดท้าย เท่าที่จำได้ก็คือมีการตัดขาดจริงๆอ่ะช่วงช่วงเตรียมสอบเนติบัณฑิตนะครับเพราะว่า เหมือนพี่โจ้ตั้งใจแบบเดินตามความฝันนะครับก็ คิดว่าเออตรงนี้มันเป็นเหมือนตัวถ่วงของแกนะครับตัวถ่วงพี่โจ้เนี่ยว่า มันทำให้ไม่มีเวลาในการทบทวนบทเรียนนะครับแล้วก็ การสอบเนเนี่ยถ้าไม่ตั้งใจจริงมันมันไม่มีทางประสบความสำเร็จครับสุดท้ายก็คุยกันแล้วก็ ตัวผมเองก็เป็นคนไปลบเกมออกจากทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เกมเครื่องเล่นต่างเราก็ไม่ได้ใช้งานแล้วครับ
จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ นะครับของชีวิตเนี่ยก็คือว่ามีวันหนึ่งผมก็ ไปเล่นเกมนะครับ เสร็จประมาณสี่ทุ่ม ผมก็เดินอยู่หน้ารามนะครับ ก็เจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เดินอยู่หน้ารามเหมือนกันแล้วก็ทักทายกันเหมือนปกติเพื่อนฝูงว่าอ้าวไปไหนมา เพื่อนตอบกลับผมนะครับตอนสี่ทุ่มที่ผมเล่นเกมเสร็จบอกว่า อ๋อเพิ่งออกมาจากห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือเสร็จ ครั้งนั้นเป็นวันที่ทำให้ผมหน้าชามากเลย มันทำให้เห็นถึงความแตกต่างเลยว่าเออคนสองคนเนี่ย มันตั้งใจทุ่มเทแตกต่างกัน และผลนะครับก็คือเพื่อนคนนี้ ก็สอบติดอัยการผู้ช่วยในปีนั้น ผมก็เลยรู้แล้วว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเป็นที่ตัวเราเองเท่านั้นเลยนะครับที่ ตัดสินใจนะครับว่าจะอ่านหนังสือหรือว่าจะเล่นเกม เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นคนเลือกชีวิตของเราเอง หลังนั้นผมก็เลยรู้ว่าเออผมอ่ะ จะสิงอยู่ในห้องสมุดอ่านหนังสืออย่างเต็มที่แล้วก็เลิกเล่นเกม ครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นจริงครับคือพอเราตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับเราก็สอบได้จริงๆครับ ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าเออการที่เราเนี่ย ลดละเลิกการเล่นเกมลง นะครับจนถึงไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้
กรณีคุณโจ้ที่สามารถยับยั้งตัวเองเนาะออกจากวงการการติดเกมได้ได้สำเร็จเนี่ยนะคะหมอคิดว่ามีหลายปัจจัยที่เป็น จุดแข็งของเขานะคะ ทั้งปัจจัยตัวเขาเองปัจจัยครอบครัวนะคะแล้วก็คิดว่าสังคมรอบข้างเขาเองก็มีส่วนสนับสนุนด้วยเนาะหมอคิดว่าการที่เขาตระหนักถึงผลเสียของการเล่นเกมแล้วก็รับฟังคำแนะนำหรือคำตักเตือนของคนรอบๆข้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำเร็จที่ทำให้คุณโจ้ทำได้จุดแข็งอีกที่เห็นชัดเลยจากเรื่องราวก็คือว่ามีครอบครัวที่พร้อมยื่นมือเข้ามาช่วย โดยเริ่มจากความสนิทสนมกันระหว่างพี่น้องก่อนก็ได้ค่ะเออเพราะจริงๆแล้วหลายๆบ้านเนี่ยพี่น้องก็จะมีอะไรที่ใกล้เคียงกันเออเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันเออมากกว่าคนในรุ่นถัดก่อนๆหน้านั้นเนาะดังนั้นการที่คุณโจ้มองหาหรือว่ามีน้องชายมายื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยเป็นแรงผลักดันที่ดีมากเป็นกำลังใจที่ดีเออนอกจากนั้นหมอคิดว่าการที่เขาอยู่ในวงการการเรียนเนาะอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่กับเพื่อนที่อย่างน้อยก็เรียนหนังสือเป็นอะไรอัยการเป็นผู้พิพากษาหรือว่าสอบผ่านต่างๆเนี่ยค่ะแปลว่าจริงๆแล้วสังคมโดยรอบของคุณโจ้เองเนี่ยก็เป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาดึงกลับมาได้สำเร็จ
ในฐานะที่เป็นน้องชายเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับ ที่พี่ชายตัวเองสามารถแบบประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการงานนะครับ แล้วก็พอหยุดเล่นเกมเนี่ยทำให้ ตัวพี่โจ้เองเนี่ยมีเวลาในการใช้ชีวิตมากขึ้นมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็ เล่นกีฬาได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ ก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนครับในในด้านต่างๆนะครับแล้วยิ่งเรื่อง อาชีพการงานที่ปัจจุบันเป็นอัยการผู้ช่วยแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวผมเองและครอบครัวเนี่ยรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากครับ
เป้าหมายต่อไปของผมนะครับ ก็คือตอนนี้อยากจะคิดโครงการที่จะทำให้ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ที่ไม่รู้กฎหมาย นะครับที่เสียเปรียบในทางคดี นะครับ ให้เขาเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมาย อย่างดีที่สุด วางแผนไว้นะครับว่า จะต้องหา รูปแบบการทำงานนะครับเพื่อที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับคนในสังคมเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมจะพิชิตฝันของผมต่อไป ครับ สุดท้ายนะครับอยากทิ้งท้ายกับน้องๆนะครับว่า เวลานะครับถือเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดเลย เพราะว่ามันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ซึ่งถ้าเรารู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสู่ฝั่งฝันได้แน่นอนครับ